สวัสดีครับ วันนี้มาดู Yamaha Dragstar นะครับ ตัวนี้ 400 cc ครับ ไมล์ดิจิตอลตัวนี้เป็นกุญแจชิปแล้วนะครับ กุญแจชิปครับผม สีใหม่นะครับ สีใหม่สวยๆทะเบียนแท้ๆ โอนขนส่งได้สบายทุกที่ มีพนักพิงให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ นี่ครับเครื่องแห้งๆนะครับ service ใหม่หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมดแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ใหม่ดิจิตอลนะครับ กุญแจชิปแล้วครับ มีชิวให้ด้วยนะครับ กันลม กันล้มด้วยครับ อ่ะลองฟังเสียงดูครับ คันนี้เลขไมล์ประมาณ 41,000 โลนะครับ service ใหม่หมดแล้วนะครับ ล้างคาบูเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟท้ายก็ติดนะครับ ครับ ก็เงียบๆนะครับ คันนี้ปีประมาณ 04 นะครับ เดี๋ยวเบิ้ลเสียงให้ดู สนใจสอบถามได้นะครับ ผมดาบชาสิงห์บุรีครับ เปิดราคาที่ 149,000 บาทนะครับ โทร 0 8 6 - 7 9 6 2 2 6 8 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคันต่อไปครับผม สวัสดีครับ